รถยนต์ชื่อว่าบริษัท พี อาร์ Super Gas ไหม้หมดเลยคุณบรรจงดูสิ
อืม
ลักษณะเขาเป็นตึกแถวอะสูงสี่ชั้นครึ่งปลูกติดกันสามคูหา ชั้นล่างก็เปิดเป็นศูนย์บริการติดตั้งและซ่อมแซมอุปกรณ์แก๊ส แอล พี จี สำหรับรถยนต์ เจ้าของร้านชื่อคุณสรันรัตน์เรืองนรงเดชอายุ สี่สิบหก ปีบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขับรถเบนซ์ สีบรอนซ์เงินรุ่น ซี สองสองศูนย์ ทะเบียนกรุงเทพมหานครเข้ามาเป็นลูกค้าขาจร ไม่ใช่ลูกค้าของศูนย์แห่งนี้คือไม่ได้มาติดตั้งที่นี่ ขับรถเข้ามาแจ้งว่าระบบแก๊สไม่ทำงานหลังจากที่ไปอัดเติมแก๊สที่ปั๊มมาจนเต็ม คุณสรันรัตน์ก็เข้าใจว่าเอ๊ะลูกลอยในถังเนี่ยทำงานผิดปกติ
ครับ
เติมเยอะไประบบมันก็เลยตัดนะคะแต่ทีนี้ช่างในร้านเนี่ยมีทั้งหมดหกคนเขาก็ทำงานอื่นอยู่ไม่ว่างก็บอกว่าให้รอก่อน
อืม
ปรากฏว่าเจ้าของรถเบนซ์คันนั้นยังไงก็ไม่รู้หงุดหงิดไม่รอไปเปิดกระโปรงหลังของตัวเองตรงส่วนที่มันมีถังแก๊สอยู่
อืม
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมีแก๊สรั่วออกมาตามด้วยเสียงระเบิดมีประกายไฟลูกใหญ่จนทำให้ทั้งเจ้าของรถเบนซ์คันนั้นแล้วก็ช่างประจำอู่คุณสรันรัตน์อีกสามคนถูกไฟลวกได้รับบาดเจ็บเดี๋ยวฟังเจ้าของร้านเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ
เขาก็ พอเขาเปิดกระโปรงไฟลุกลวกไฟก็ลวกตัวเขาเขาก็ขึ้นแท็กซี่ไปเลย ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยฮะ
เรารู้จักมาก่อนไหม
ไม่รู้จักเลยไม่ใช่ลูกค้า
เขาบาดเจ็บไหม
มามา คือไม่รู้มารู้มาจากไหนไม่รู้ลูกค้าผม เพราะว่าเขาติดตั้งถังมามันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วอะ เนี่ยสาเหตุเกิดจากตรงนี้เพราะว่าแบตเตอรี่อยู่ข้างหลังอะ
มันระเบิดด้วยไหมมีมี
มันคือแก๊สมันไหลแล้วมันมันมันฟูออกมามันไม่ได้ฟูมทีเดียวหรอก มันไม่ระเบิดฮะมันมันลุกแบบฟูเนี้ย แบบแก๊สได้เนี่ย
แล้ว แล้วมันลุกลามไปถึงคันอื่นได้ยังไง
ใช่ฮะเพราะว่าน้ำแก๊สมันไหลอ่ะมันเขาเติมแก๊สมาเต็มถังอ่ะพอน้ำมันไหลไปนู่นปุ๊บมันก็ ลามนะ
แล้วตอนนั้นคนในบ้านลูกน้องในบ้านมีเยอะไหม
ก็มีอยู่สี่ห้าคนสี่คนนะ
ได้รับบาดเจ็บไหมฮะ
ก็มีไฟที่เขาบาดเจ็บเพราะว่าเอา เอาไอ้ไอ้ถังถังดับเพลิงมามาฉีดอ่ะแล้วให้ไฟมันมันแลบมาโดนแขนสองคนนะ เพราะตอนตอนที่ไฟลุกอ่ะเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เขาอยู่ตรงนู้นเขาทำตรงนู้นอยู่อ่ะ
มีคนแก่ด้วยใช่ไหม
ไม่มีครับ เนี่ยคนแก่คือเนี่ย เขาก็อยู่ข้างในนู่นเขาไม่อยู่นี่ฮะ เพราะว่าข้างหลังบ้านเนี่ยมันทะลุ มันมีที่ที่โล่งอ่ะพูดง่ายๆอ่ะมันไม่ได้เป็นตึกตึกทึบฮะก็ทึบใส่แย่อ่ะ
แล้วเบ็ดเสร็จค่าเสียหายรถกี่คันครับที่โดน
พอยังก็เนี่ยก็มีเนี่ยที่เห็นเนี่ยฮะสามคันเนี่ยฮะสี่คันเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องคุยกับเจ้าของไอ้คันนี้เพราะเขาเป็น เขาเป็นต้นเหตุนะครับ
เนี่ยฮะเจ้าของรถเบนซ์คันที่เกิดเหตุนี่หลังจากที่ เกิดเหตุปุ๊บปรากฏว่าหายตัวไปเลย
อืม
เจ้าของเจ้าของร้านแก๊สบอกเห็นวิ่งไปโบกแท็กซี่แล้วก็หนีหายไปเลยอะ
อืม
ไม่รู้ว่ามันระเบิดได้ยังไงพอเปิดกระโปรงท้ายดูถังแก๊สท้ายรถตัวเองแล้วก็เกิดระเบิดเขาสงสัยนะฮะว่า เอ๊ะเจ้าของรถเบนซ์คันนั้นเนี่ยตอนที่ตอนที่เปิดดูเนี่ยไม่รู้สูบบุหรี่ด้วยหรือเปล่า
โอ้
ก็เลยทำให้มีประกายไฟนะฮะ
แล้วที่ลำบากก็คือว่าคือนอกจากรถเขาเองรถเบนซ์เนี่ยเสียหายเจ้าตัวก็ได้รับบาดเจ็บไฟยังลุกลามไปโดนรถของลูกค้าที่มาติดตั้งแก๊สอยู่ใกล้เคียงอีกสามคัน บี เอ็มดับเบิลยู
ครับ
ห้าสองห้า อีกหนึ่งคัน Civic สีบรอนซ์เงินกับ Nissan March อีกหนึ่งคันแล้วไหนจะบริเวณร้านเขาอีกที่เสียหายหมดเลย
อืม
โอ้
จะเอารถไปซ่อม
ค่ะ
แล้วรอไม่ไหวซ่อมเองเปิดดูท้ายรถเองแล้วก็ทำรถตัวเองระเบิดรถคนอื่นระเบิดไปด้วย
ค่ะ
โอ้
ทางเจ้าของร้านก็ขอให้ตำรวจช่วยติดตามผู้ชายที่เป็นเจ้าของรถเบนซ์
ครับ
มาดำเนินคดีแล้วก็รับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไปด้วย
อืม
คงจะหลายล้านอยู่อะค่ะ